ส่วน Green Report วันนี้นะครับไปดูการช่วยเหลือชีวิตน้อยๆนะครับไปดูจากคนนี้นะครับพี่บีนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
Green Report วันนี้พาไปเปิดใจกลุ่มจิตอาสาที่ช่วยเหลือลูกนกบาดเจ็บหลงรังมากว่า หก ปีนะคะ ที่ผ่านมาช่วยชีวิตลูกนก แล้วก็ส่งนกคืนสู่ป่ามานับครั้งไม่ถ้วน ไปติดตามค่ะ เพจนกหล่นบอกด้วยมีผู้ติดตามกว่า สามหมื่น คน โดยมีคุณจ๋าทิพย์ปัญญาทิพย์จันทราเป็นผู้ก่อตั้งเพจ ร่วมกับเพื่อนจิตอาสาจากทั่วทุกภูมิภาค ที่ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ในการดูแลนก ช่วยกันให้คำปรึกษาประสานงาน ดูแลลูกนกบาดเจ็บหลงรัง เมื่อได้รับแจ้งเหตุผ่านทางอินบ็อกซ์
ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลที่นกวางไข่นกฟักไข่ใกล้บินเนี่ยอันนี้จะเยอะอะค่ะ
อืม ค่ะ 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 นกประเภทไหนบ้างคะที่เราดูแลคร่าวๆได้ไหม
ก็คือพื้นฐานเลยก็จะเป็นกระจอกกระติดปลอด
ค่ะ
ก็จะมีนกนกกระจอกชื่อฟินิกซ์อันนี้คือเขาตกมาแล้วเขาแบบเขาพ่อแม่เขาทิ้งว่าเขาป่วยเขาเป็นโรคบิดเราต้องดูแลขั้นเบื้องต้นก่อนถ้านกท้องเสียก็ต้องให้เหมือนคนให้กินเกลือแร่
ค่ะ
ชงเกลือแร่แก้ท้องเสียให้จิบทางมุมปาก
ค่ะ
จิบทีละหยดสองหยดให้เขามีแรงหลังจากนั้นเราก็อาจจะส่งแพทย์ป้อนอาหารไปก่อนเพื่อให้เขามีสารอาหาร
ค่ะ
อันนี้ก็ตอนนั้นตกมาตอนเย็นแล้ว
ค่ะ
พวกร้านสัตวแพทย์ปิดหมดแล้วต้องอยู่ที่ผมก็คืนนั้นก็ป้อนพวกเกลือแร่เกลือแร่ก่อนอีกวันหนึ่งก็พาไปหาหมอว่านกเขาเป็นบิดเขาต้องกินยาฆ่าเชื้อบิด
นอกจากการตรวจดูตามตัวว่ามีบาดแผลจากการถูกทำร้ายจากสัตว์อื่นหรือไม่แล้ว ที่ต้องใช้เวลาคือการเฝ้าติดตามว่ามีแม่นกตามดูอยู่แถวนั้นด้วยหรือไม่
เราก็อาจจะต้องเสียเวลาคอยสังเกตดูสักนิดนึงว่าพอเราเอาลูกนกเกาะขึ้นไปบนกิ่งไม้ละแวกนั้นแล้วเนี่ยแม่นกเขาอยู่ลงมาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าแม่นกอยู่เขาก็จะมาวนเวียนอยู่แถวนั้นนะคะแต่ถ้าเราสังเกตแล้วยังไม่มีแม่นกมาเราก็จะนำมาป้อนอาหารใช่ค่ะป้อนอาหารก่อนแล้วก็แต่ถ้าเป็นในกรณีที่ลูกนกแบบแรกเกิดเพิ่งฟักไม่มีขนเลยเนี่ยเราก็จะต้องนำมาดูแลที่บ้านเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยพวกสัตว์หากินเขาก็จะมาเอาไปเป็นอาหารมาทำร้ายได้
สำหรับความเข้าใจที่ว่าเราไม่ควรไปจับหรืออุ้มลูกนก เพราะจะมีกลิ่นคนติด จนทำให้พ่อแม่นกปฏิเสธลูกไม่เป็นความจริง แต่ในทางตรงข้ามหากเราช่วยเหลือดูแล จะเพิ่มโอกาสการรอดชีวิต และส่งคืนสู่ธรรมชาติได้ เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ ในแง่ของกฎหมายนกพวกนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ภายใต้พรบสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ช่วยเหลือทางเพจจะมีการแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย เพราะป้องกันทั้งเรื่องการทารุณกรรมสัตว์แล้วก็
อ๋อ
อืม
การค้าสัตว์อย่างผิดกฎหมายด้วยค่ะ
ค่ะทำงานอย่างรอบคอบนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นจิตอาสาจริงๆ
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ